สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือ The Wave Online แล้วก็ Wijitboonchoo เพจนะครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมานำเสนอนะครับท่านผู้ชม ในช่วงครบรอบ 75 ปีของบริษัท JBL International นะครับหรือว่าทาง Harman เองเนี่ยก็มีนโยบายในการที่จะนำลำโพงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตกลับมา ผลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีการผลิต L100 Classic นะครับแล้วก็ L82 นะครับซึ่งเป็นรุ่นคลาสสิกเช่นเดียวกันออกมาสุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีการนำเอา2รุ่นนั้นมาประเมินแล้วก็ผลิตตัวรุ่นเล็กขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือตัว L52 นะครับ L52 Classic นี้เป็นลำโพงที่เหมือนกับเราย่นย่อส่วนของ L82 แล้วก็ L100 นะครับซึ่งมีรูปทรงในแบบเดียวกันเลยนะครับก็คือมีความสวยงามทั้งด้านผิวลำโพงโครงสร้างลำโพงไซส์ลำโพงที่ย่อส่วนกันลงมาแล้วก็จะมี โฟมแบบ Quadex นะครับที่อยู่ด้านหน้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์พิเศษของลำโพงรุ่น L52 Classic นี้ เราลองไปดูกันนะครับว่าL52 Classic ซึ่งกำลังได้รับการกล่าวขานทั่วโลกขณะนี้นี้มีความน่าสนใจและก็ออกแบบมาอย่างไรบ้างครับ ในแง่ของการดีไซน์นะครับเมื่อถอดหน้ากากออกมาเราก็จะเห็นได้ว่าความประณีตของตัว โฟมด้านหน้าหรือเราเรียกกันว่าโฟม Quadex นะครับซึ่งจะเหมือนกับตัว L100 Classic นะครับ ก็เป็นการฉีดพ่นขึ้นที่โรงงานโดยตรงนะครับนะฮะ หน้ากากทำออกมาอย่างประณีตมากแล้วก็มีการคำนวณในเรื่องของโฟมตัวนี้ว่าให้เสียงยิงลอดทะลุมาได้นะครับโดยที่ไม่เป็นอุปสรรคนะครับแล้วก็มีความสวยงามมี3สีให้เลือกนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้า นะฟ้าออกน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีส้มนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ JBL นะครับผู้ชมครับเรามาดูตรงจุดนี้ซึ่งว่าเป็นดีไซน์ที่สำคัญมากทีเดียวก็คือว่าการใช้ driver นี้ทาง JBL ได้ใช้ตัวโดมไทเทเนียมนะครับหรือว่าโดมที่มีขนาด 20 มิลลิเมตรนะครับหรือว่า 2 เซนนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าด้านหน้าจะมี waveguide ให้ด้วยนะครับสำหรับในการที่จะกระจายเสียงออกให้กว้างมากขึ้นรวมทั้ง plate ด้านหน้านี้จะเสมือนปาก horn ไกลๆนะครับที่จะทำให้เสียงได้กว้างนะครับ ในส่วนของ วูฟเฟอร์นะครับตัวนี้ก็จะมีขนาด 13 เซนติเมตรนะหรือว่า 130 มิลลิเมตรนะครับซึ่ง ตามหลักของ JBL เนี่ยเวลาทำวูฟเฟอร์ท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับก็จะทำเป็นรูปคลื่น เป็นเส้นๆวงๆอย่างนี้เพื่อเป็นการ damping เสียงนะครับให้มันมีความมั่นคงแล้วก็มีความนิ่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นี่คือดีไซน์ที่เราเห็นจากตัว driver นะครับและส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับ High Level ก็คือเราสามารถที่จะปรับ เสียงแหลมมากน้อย ขึ้นลงตามสถานที่ของท่าน เพราะว่าบางที่ถ้าห้องของท่านมีความนุ่มมากเนี่ยท่านอาจจะปรับเสียงแหลมเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการชดเชย หรือถ้าหากว่าเสียงแหลมมากเกินไป ท่านก็สามารถลดได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะของ cross over ที่สามารถ variable คือปรับแต่งเสียงได้ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีท่อ port นะครับที่จะช่วย สะท้อนเสียงทุ้มออกมาให้มันมีความแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย L52 Classic จึงเป็นลำโพงที่มีไซส์เล็ก ที่มีเบส ค่อนข้างจะลึกมากทีเดียว ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัว 4312 mini หรือ 4312M นะครับ จะมีไซส์ใกล้เคียงกัน แต่จะมีไซส์ที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย เป็นลำโพง 2 ทางที่ JBL ค่อนข้างจะภูมิใจนำเสนอในช่วงนี้นะครับผู้ชมครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับของลำโพงนี้ก็จะเป็นลักษณะการต่อแบบ Single Wire นะครับกับขั้วแบบ Binding Post ซึ่ง JBL ออกแบบมาเองนะครับจะมีความสวยงาม แล้วก็มีความแข็งแรงอย่างยิ่งครับ ท่านผู้ชมครับลำโพงคู่นี้มีความไวอยู่ที่ 85 เดซิเบล เมื่อเราป้อนกำลังขับลงไป 1 วัตต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมป์โดยทั่ว ๆ ไปนะครับ ถ้าผมประเมินก็คือตั้งแต่ 10 วัตต์ขึ้นไป จนถึง 70 80 หรือ 100 วัตต์สามารถขับได้โดยราบรื่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดตัดความถี่ของลำโพงคู่นี้อยู่ที่ 2.8 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งทำให้ความเนียนของเสียงนั้นดีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายที่ผมจะเรียนท่านผู้ชมก็คือการตอบสนองความถี่ของลำโพงเริ่มจาก 47 ถึง 24,000 เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นลำโพงที่ตอบสนองความถี่ที่ ดีเยี่ยมมากๆ คนที่กำลังมองหาลำโพงที่ดีเยี่ยม เสียงดีในรูปแบบของ JBL คือเสียงชัดเจน แจ่มใส ให้เสียงเสมือนเรานั่งอยู่หน้าเวทีดนตรี หรือการแสดงสดจริงๆเนี่ยต้องไม่พ้น JBL เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของลำโพงชุดนี้ท่านผู้ชมครับเราสามารถติดต่อสอบถาม เลือกซื้อได้ที่บริษัทมหาจักร Development หรือร้านสาขาของมหาจักรโดยทั่วไป ผมขึ้นที่อยู่เบอร์โทรติดต่อไว้ให้ตรงนี้นะครับ รวมทั้งราคาโปรโมชั่นนั้นก็ถือว่าเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับท่านที่ต้องการมองหาลำโพงเล็ก เสียงในแบบมอนิเตอร์รายละเอียดสูงนะครับ อย่าลืมนะครับ JBL L52 Classic มีให้เลือกและจับจองได้แล้วนะครับในวันนี้ครับ